เหตุผลของเราเขาไม่ฟัง เหตุผลที่จะดับทุกข์เนี่ย เขาไม่ฟังหรือเขาไม่พยายามจะเข้าใจ ไม่ที่จะบ้าให้มากขึ้นไปโดยไม่จำเป็นนะเขาสนใจ แล้วเขาชอบรวมกันหัวกันทำให้โลกนี้มันยุ่ง มากจนไม่ แก้ไขได้จนเต็มไปด้วยปัญหา เต็มไปด้วยความทุกข์ ถ้ามีธรรมะมีศาสนากันอย่างแต่ก่อนตามแบบก่อนแล้ว น้ำมันยังไม่หมดในโลก น้ำมันหรือว่าทรัพยากรอื่นๆยังไม่หมดไปจากโลก ถ้ามันไม่ต้องทำอีกมากมายสิ่งที่ไม่ต้องทำอีกมากมาย มันจะจะไม่รู้จะเอาอะไรมาใช้แทนน้ำมันกันอยู่แล้ว จะกลั่นน้ำมันจากพืช ที่เป็นอาหาร พวกฝรั่ง ถึงบทที่มัน ฉลาดมันก็ฉลาดเพื่อโง่ ฉลาดเพื่อจะทำผิดให้ลึกกว่าเดิม มาเรียนพุทธศาสนาเนี่ยมันเรียนชนิดปรัชญาใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ ฝรั่งนี่เรียนพุทธศาสนามากนะแล้วเขียนก็มากแต่งเสือมากมันเป็นรูปปรัชญาทั้งนั้นน่ะ ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้มันไม่เป็นรูปแบบศาสนา คือบังคับกิเลสอย่างปฏิจจสมุปบาทกันมันไม่ไม่เรียนอย่างนี้ถึงเรียนปฏิจจสมุปบาทมันก็เรียนอย่างเป็นปรัชญาไม่มีการปฏิบัติไม่มีการควบคุมอายตนะ เรียนรู้เท่านั้น มันยิ่งเรียนให้โง่ให้ยุ่งให้ลำบาก การก้าวหน้าทางใน วิทยาศาสตร์ทางเทคโนโลยีทางธรรมมันก็เพื่อจะให้มันยุ่ง มากขึ้นเท่านั้นเอง นั่นเราไม่มีหวังสันติภาพ ในโลกชนิดนี้ แล้วเขาเรียนให้มันโง่ ให้มันฉลาดสำหรับให้โง่ให้มากที่สุดนี่ ความฉลาดเพื่อจะได้ได้ให้โง่ให้มากที่สุด ไปทำสิ่งที่ไม่ต้องทำ แต่สิ่งที่ไม่ต้องทำในโลก เวลานี้มีแยะไปหมด มันกลับจะทำให้มากขึ้นไปอีก เรื่องกินเรื่องอยู่เรื่องนุ่งเรื่องห่มเรื่องอะไรต่างๆที่มันไม่ต้องทำมันไปทำให้มาก ถือศีลอดรอมฎอนเสร็จแล้วก็ไปเที่ยวแห่ ฉลองกัน แล้วก็เรือบินตก สองร้อยหกสิบห้าคน เผาอยู่ในเรือบินประตูเปิดไม่ได้ ที่ ที่อาหรับ ที่ซาอุ อาระเบียนะที่ ซาอุดีอาระเบีย มันเรื่องไม่ต้องทำนี่คิดดู พระเจ้าก็ไม่บอกให้ทำอย่างนี้ ให้เอาเงินไปช่วยคนอื่น นี่ไปขี่เรือบินเล่นสนุกสนุกกันฉลองอะไรกันนี่ ตั้งแต่น้ำมันแพงนี่คนมาเที่ยวเที่ยวเล่นสวนโมกนี่มากมากกว่าเมื่อน้ำมันถูกไปอีก รถทัวร์ที่มาเที่ยวกันฟรีๆเที่ยวถ้าก็มาเที่ยวนะไปซื้อของหาดใหญ่นะ มันมั่งมากกว่าเมื่อน้ำมันยังไม่แพงอีก มันมันทำกันอย่างตรงกันข้ามอย่างนี้นะ เรียกว่าโลกมันตกอยู่ในกำมือของอวิชชา วิชายะนิวุโตโลโกนี่พระเจ้าพูดมาในตั้งแต่นู้น โลกมันตกอยู่ในกำมือของอวิชชา ความโง่ แล้วมันก็ทำผิดหมด ฝรั่งมาเที่ยวเมืองไทย มาเที่ยวไม่ได้เกาะสมุยเนี่ยมากขึ้นมากขึ้น มันไม่ได้อะไรเลย ที่จะเป็นประโยชน์แสงสว่างสันติภาพอะไรก็ไม่ได้แต่มันก็มามากขึ้นมากขึ้น แม้มาที่สวนโมกนี่ก็ไม่ได้อะไร เพราะเราไม่อาจจะพูดให้เขา เข้าใจหรือสนใจได้ มีแม่คนหนึ่งเขาบอกว่าที่อเมริกาเยอะแยะหมด ให้ความรู้พุทธศาสนา ครูบาอาจารย์ที่สอนพุทธศาสนาดีที่สุด มีเยอะแยะหมดที่อเมริกา แล้วเขาก็ไม่สนใจที่จะฟังในเมืองไทยว่ามีพุทธศาสนาอย่างไรหรือ ต้องการจะเรียนอะไรบ้าง เมื่อที่ว่ามันว่ามันมีพุทธศาสนาเยอะไปหมดอเมริกานะมันพุทธศาสนาอย่างที่ไม่ใช่พุทธศาสนา มันพุทธศาสนาปรัชญา เราพูดเรื่องควบคุม ตาหูจมูกลิ้นกายใจเรื่องปฏิจจสมุปบาทนะไม่กี่คำฝรั่งหลับหมดนะผมเชื่ออย่างนั้น พูดให้ฝรั่งฟังไม่ทันจบมันหลับมันหลับไปก่อนนะ อย่างมีมัญญาตมันก็หลับไปมันก็ไม่ลุกไป มันไม่อาจจะเข้าใจมันไม่ยอมสนใจมันไม่ พูดพุทธศาสนาที่แท้จริงให้ฟังไม่กี่คำเขาก็หลับ ก็ก็มีไอเรียนอย่างเพ้อเจ้ออย่างปรัชญาเปรียบเทียบ สนุกกันนักเป็นอาหารอร่อยของสมองที่มันเพ้อเจ้อโดยปรัชญา ให้มันให้มันบ้าไปสุดเหวี่ยงก่อน มันค่อยหมุนกลับ แต่ถ้าว่าเกิดฝรั่งมันเกิดดีขึ้นมามันอยากจะรู้จริงรู้อะไรขึ้นมา มาขอศึกษาที่เมืองไทยก็คงจะแย่เหมือนกัน ไม่รู้จะไปเรียนที่ตรงไหนใครจะสอน สำนักไหนจะสอนในพุทธศาสนาที่แท้จริงและถูกต้อง ให้แก่ฝรั่งได้ เพราะมันยังเก็บหมกซุกอยู่ในพระไตรปิฎก ในส่วนที่ไม่เอามาเรียนมาศึกษากัน เช่นเรื่องปฏิจจสมุปบาทอย่างนี้เป็นต้น ถ้าสอนกันอยู่อย่างนี้มันก็ ก็ไม่แปลกจากที่เขาเรียนได้จากลังกาจากพม่า มันก็เป็นอย่างที่ว่าคือไม่ดับทุกข์ คำว่าชาติคำว่าทุกข์คำว่า มันตีความผิดหมด นึกสงสัยอยู่กันว่าลงทุน สร้างอะไรพุทธมณฑลกันสักสี่ห้าร้อยล้านนะ ที่นครปฐมนี่นะแล้วผลอะไรจะเกิดขึ้นไม่ค่อยดู นี่กำลังออกลอตเตอรี่สร้างพุทธมณฑลเรียอะไรสร้างพุทธมณฑล ออกกันเทศเมื่อเราวันก่อนเราก็ส่งไปให้ สร้างพุทธมณฑลสร้างพุทธมณฑล คงจะถึงพันล้านบาทเลยนะ แล้วคุณก็คงไม่ทันจะตายเนี่ยคุณคอยดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น ยังสงสัยอยู่ว่ามันจะทำให้คน มีศีลธรรมขึ้นมาได้อย่างไร ให้วัยรุ่นหยุดเป็นอันธพาล เป็นเด็กที่ดีกันได้อย่างไร เดี๋ยวนี้วัยรุ่นปีละห้าล้านคนกำลังเป็นอันธพาล มันมีห้าไอ้ห้าแสนคนห้าแสนคน จบประโยค มัธยมสุดมัธยมปีหนึ่งห้าแสนคนเศษ และเศษน่าจะได้เรียนมหาวิทยาลัยไอ้ห้าแสนคนนี่ ไม่ได้เรียน ห้าแสนหรือห้าล้านผมจำไม่ค่อยแน่นะแต่จำได้ว่าห้าห้า ไอ้ห้าห้าแสนหรือห้าล้านคนวัยรุ่นนี่มัน มันจะเป็นพิษ เป็นพิษมีฤทธิ์ขึ้นมา มันไม่ทำงานมันไม่ชอบทำงานมันก็ ต้องเป็นอันธพาล อย่างน้อยห้าแสนคนต่อปี ชุมกว่ายุง อันธพาล